ครับ อัน อัน อันนี้ก็อยู่ที่คาละแมะเนาะ ใช่ไหมครับ?
ครับครับนู่นป้า
ครับผม นี่ทำมากี่ปีแล้วครับ?
ก็เข้าสองปี
มีทุกอย่างเลยเนาะ แล้วอะไรที่ทำ ทำนี่ส่งที่ไหนครับ ส่งตลาดไหน?
ส่งแผงป้ามั่งส่งตามพวกพ่อค้าเล่
อ๋อครับผม
ครับ
มะพร้าวนี่กล้าเองหรือว่าสั่งมา
สั่งมาแล้วก็เอามาชำไว้ครับ
อ๋อ
สั่งตัวที่
ผมสั่งทาง ทางอินเทอร์เน็ตมาแล้วเอามาทิ้งไว้บางทีก็ตายครับ แห้งตายไปเลย รดน้ำนะแต่ตาย เหมือนมันช้ำเนาะ มันของบรรทุกมาหรืออะไรยัง
มัน
ผมไม่รู้อะ แต่ผม มันตายอะ มีตายอยู่ สองสาม ต้น
มันก็ตายมั่ง ตายมั่งไม่ตายมั่ง
อา ครับ
เราก็ต้องดูแลดี
พอเจาะน้ำไม่ออกผมก็ใช้ประปาครับ ประปารัตนบุรี
ประมาณ
อุ๊ย แต่มันแพงมากนะ มันเป็นประเภทชั่วคราวครับ มันก็จะแพง ไม่มีบ้านเลขที่นะ เพราะมันติดในที่นา ในบ้านมันเป็นแบบถาวร มันจะหน่วยละ สมมุติว่าหน่วยละ หก บาทเนาะ แต่ถ้าเป็นประปาที่แบบชั่วคราวเนี่ย การเกษตรเนี่ยครับ หน่วยละ สิบสาม บาทเลยนะครับ แต่ก็ต้องยอม เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกอะครับ อันนี้มี มีคนมาศึกษาดูงานบ่อยไหมครับ ดูทำเหมือนแบบเป็น
ไม่มีครับมี YouTube YouTube ที่เขายอดซับไม่ค่อยเยอะทุกวันนี้ก็
อ๋อ
เยอะเหมือนกันแหละเขา
ครับ ผมเพิ่งเริ่มทำ ผม <chuckles>
อยากว่าอันเนี้ยที่เขาเครือข่ายของบาวนิวเลยอะไรก็อยู่บ้านมันหัวเข่าเขาก็มาทำ
อ๋อ ครับ
เยอะเยอะในบ้านผมทำเยอะ
อ๋อ
แต่ว่าผมทำเป็นรายวัน
อ๋อ
รายเดือนรายปีอย่างเงี้ย
ครับ
ในนู่นในนู่นผมกำลังลงในแปลงแปลงงานแปลงงานก็มี
อ๋อ หอมทำไมมันต้นใหญ่แท้ หอมพันธุ์อะไรครับมันต้นใหญ่
หอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่ที่เราซอยทำเป็นยำต้มยำต้มยำที่เรากินดอกหอมดอก
อ๋อ ครับ อ๋อ หอมที่กินดอก ม
มันก็หอมหัวใหญ่ที่เขาซอยทำพวกยำเลยแหละ
ครับ
แต่มันมันก็แตกกอ
ต้นใหญ่เนาะ ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย จริง
มันก็มีดอกขึ้นอย่างเงี้ย
ๆใหญ่มาก ดอกมันก็ไปเก็บเอาไปผัดใช่ไหมครับ?
ใช่ ผัดซีผัดอะไรผัดใส่ไข่
อืม ครับ
ระบบน้ำก็แต่ก่อนก็ลดแต่ว่าตัวนี้ก็ติดสปริงเกอร์
มีน้ำเนาะ อุ๊ย ผมอยากทำเกษตร แต่หาแหล่งน้ำไม่ ไม่เจอ คือ คือสุดท้ายก็จะ ขุดสระนั่นแหละครับ แต่คือ ณ ตอนนี้มันต้องใช้น้ำไงครับ ผมถึงเลือกเอา ถึงทางเลือกสุดท้ายต้องใช้ประปาของรัตนบุรีอะ
ไม่ขุดสระเราพื้นที่กี่ไร่เราขุดบริเวณ
สอง สอง ไร่กว่า ๆเอง
ขุดสองไร่ก็ขุดได้
ครับ
ขุดเราขุดเราจ้างเขาขุดประมาณเอาความลึกไว้เยอะๆ
อ๋อครับ
ทีนี้เราเจาะน้ำบาดาลมาเราก็เอาเอานี่มาพักไว้
อ๋อ
เอาเอาน้ำบาดาลมาพักไว้
ถ้าถ้าน้ำมันเค็ม ก็คือพักบ่อไว้ก่อน อย่างงี้เหรอครับ
ใช่พักบ่อไว้ก่อน
อ๋อ ครับ
พักบ่อไม่งั้นก็ทำเป็นคลองไส้ไก่เลี้ยงพวก เลี้ยงพวกหอยปูปลาอะไรพวก
อ๋อ ครับ อันนี้สวนเกษตรอินทรีย์วิถีไทบ้านนะครับ
เดินของเองด้วย ทางนี้จะเป็นผัก ทางนู้นจะเป็น ทางนู้นจะเป็นปศุสัตว์
อ๋อ ครับ มีปศุสัตว์ด้วย อ๋อ ครับ อันนี้ยังไงครับ พวกสารเคมีอะไรนี่จะ
ไม่มี
อ๋อ ไม่มีเลยใช่ไหมครับ?
พ่อพ่อแม่ผมกิน
อ๋อ ครับผม
แต่เขาก็ต้องทนเอาทนเอาจากคำพูดของชาวบ้านอะไรมั่งแต่เขาก็ยอมรับหมดแล้วแหละ
ครับ
เพราะผมไม่ใส่
ครับ
เนี่ยอย่างแปลงผักกวางตุ้งเมื่อกี้ผมก็โยนทิ้งให้เนี่ยโยนทิ้งให้ปลาเลย
อ๋อ
พวกหนอนพวกอะไรกินเยอะแยะนะพวกผักกาดพวกผักกาดผักกาดขาว
ครับ คือคือ คือมันดูรู้เนาะ ถ้าแบบเราไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ย มันจะมีแมลงมีอะไรให้
ใช่เนี่ย
ให้รู้อะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยผม เนี่ยก็ใส่ขี้วัวขี้วัว
อ๋อ ครับ
ขี้วัวขี้ไก่
ครับ
ขี้วัวแล้วก็ปรุงดินให้มันอันนั้นชื้นทำดินมันชื้นอะไรมันก็ปลูกอะไรมันก็เป็นง่ายแป๊บเดียว
อ๋อ ครับ
ถ้าปลูกปรุงดินไม่ชื้นมัน ดินมันก็เรียกอะไรดินมันแห้งมันก็ปลูกอะไรก็เกิดขึ้นยาก
ครับ
ทีนี้น้ำน้ำจากก้นสระมันเป็นน้ำ น้ำพวกขี้ปลาพวกนี้มันมี มันจะเย็นน้ำสระมันจะเย็นกว่าน้ำบาดาล
อืมครับ
กว่าน้ำบาดาลกว่าน้ำไอ้ประปา
ครับ อันนี้อ้อย
ได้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 ทุกวัน
อันนี้อ้อยอะไรครับ?
อ้อยอ้อยพันน้ำ ก็
อืม
ไอ้ขอเขามาทำเล่นๆไป
ผมสั่งซื้อมา ตอนนี้ผมเอาชำ เอา เอาแช่น้ำให้รากมันออก
อ่า
ครับ
ทางนู้นจะเป็นเลี้ยงพวกปลาสัตว์เลี้ยงปลาเลี้ยง
อ๋อ ครับ
เอ้ยเลี้ยงกบเลี้ยงกบเลี้ยงวัว
ครับ
เพิ่งได้คอกวัวปีนี้
อ๋อ
ปีหนึ่งปีที่แล้วได้ปีที่แล้วเดือนนี้ได้บ้าน
ที่กี่ไร่ครับ?
ข้างบนนู้นเก้าไร่แต่ที่จะทำน่าจะน่าจะแค่สามไร่เลย
อ๋อ ครับผม
แต่ก่อนตรงนี้ไม่ได้ทำนะเพิ่งทำปีนี้
อ๋อครับ
ทำเดือน วันที่ยี่สิบแปด
ครับ
ไอ้ยี่สิบแปดธันวา เนี่ยเนี่ยครบเดือนหนึ่งพอดี
อืม
ทุกอย่าง
สวยเนาะ
แต่ตัวนั้นได้สามวันเอง นี่หอมแบ่ง
ทำแต่ อันนั้นผักบุ้งจีนเนาะ
แล้วก็ดูดน้ำเปิดน้ำมาในร่องในร่อง
อ๋อ ครับ
แล้วมันก็
รบกวนพาผมไปดูตรงนั้นได้ไหมครับ ที่เป็นปศุสัตว์อะไรนะครับ
เนี่ยต้องเดินไปทางนี้ ตรงนี้ไม่ไม่มีทาง
อื้อฮือ
แล้วก็ได้โยนมาหาป่าไปดูลูกปลานิล
สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับเนาะ ชอบมากเลยอย่างเงี้ยครับ <chuckles>
ผมทำรองบมาไม่ไหวลงทุนขุดเองหมื่น
อ๋อ ครับ
หมื่นแปดแล้วก็โยนโยนดินมานี่คอยดินมานี่ไม่เต็มหรอกผมก็ลงหน้าดินอีก
อืม ลึกเท่าไรครับเนี่ย?
ลึกอยู่ประมาณสามเมตร
สาม เมตร
อยากได้ลึกกว่านั้นอยู่แต่ว่าผมขุดเป็นคิวไงคิว
อ๋อครับ
คิวละสามสิบ แต่ก่อนไม่มีอย่างนี้นะโล่งโล่ง
ครับ
แดงโล่เลย
ครับผม
ผมก็ปลูกกล้วยปลูกอะไร
อืม
ปลูกทุกวัน
ครับ
เดือนไอปีหนึ่งมี
วันละนิดละหน่อยมันเยอะเองใช่ไหมครับ?
ใช่ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันเนาะ
ครับ
ปลูกทุกวันเราก็ได้สามร้อยปีหนึ่งเราได้สามร้อยหกสิบห้าต้น
อืมครับ
แต่มันเยอะกว่านั้นอยู่ผมปลูกหลายต้นอยู่ไม่ได้ปลูกวันละต้นหรอก
ครับ
พวกกล้วยพวกนี้ก็เริ่มออกเครือไม่ต้น
โอ้สุดยอดอิจฉา <chuckles> อิจฉา เออ
แล้วนี่เป็นกบ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ทำหมักใช้เองเหรอครับ?
เนี่ยอันนี้ดินแกลบดำ
อ๋อ แกลบดำ
เอามาปรุงดินเอาเอง
อ๋อ ครับ อุ๊ย งามไปหมดเลยเนาะครับเนาะ กล้วยอะไรงามมากเลยอะ
แกลบดำนี่ไม่ค่อยถูกน้ำหรอกอาทิตย์หนึ่งผมลดทีหนึ่ง
อืม
ผมก็เดินท่อเดินท่อไอ้ท่อน้ำหยด
ครับ
แล้วก็เปิดดูดน้ำมา
อืม
อันนี้ก็ปลูกไปเรื่อยปลูกทุกนัด
ครับ
ได้มันก็ปลูก
อืม
นี่กบผมเหลือแค่นี้แหละ
สุดยอดเลย อันนี้บ่อ
อันนี้บวกกบ
บ่อกบ
อันนี้กบแม่พันธุ์
อืม ครับ
แต่มันจะมันมันจะมันจะไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ข้างใน
ครับ อ๋อ เลี้ยงกบด้วย
วัวผมเพิ่งเนี่ยเองวัวเพิ่งมันไม่ให้ดูครับมันไม่ให้ดูเนี่ยมันดื้อมันหนาว
<chuckles>
ปกติมันก็จะให้ดูมันเห็นอยู่ไม่เห็นจะเปิดให้ดู
สวยงามมากเลย กล้วยก็แบบ อุ๊ย มันสมบูรณ์เนาะ มันดูแบบต้นมันอวบอะครับดู
ปลูกไม่ไม่ใช่ว่ากอหนึ่งมันขึ้นนะเนี่ยอย่างกอนี้ผมปลูกสามกอผมปลูกเอ้ยปลูกปลูกปลูกทีเดียวสามต้นในในกอเดียวกัน
ครับ
ทีหนึ่งมันก็จะมันก็จะได้เครือ
อุ๊ย ดู
เนี่ย
สมบูรณ์มากเลย ป๊าด อื้อฮือ อันนี้คือแม่พันธุ์ใช่ไหมครับอืม
แม่พันธุ์
ครับ
เดี๋ยวลองทดลองแบบจะลองไอ้ไอ้ทำไอ้
โอเคขอบคุณครับป๊าด
ไอ้เพาะดู
ตัวใหญ่มากเลยนะ
เดี๋ยวไปดูลูกปลานิล
ครับ
ผมไม่ได้ซื้อเอาจากบ่อนี้ไปโยนไว้บ่อนี้
อ๋อ
บ่อนี้เพิ่งขุดเดือนเมษาปีที่แล้ว
โอ้โฮ ครบ ครบวงจรเลยนะครับเนาะ อือตรงนี้
เนี่ยมีแปลนจะปลูกปลูกหญ้าเลี้ยงเลี้ยงวัว
อ๋อ ครับ
ทำที่จะปลูกแล้วก็ปลูกปลูกที่เราชอบกิน
ครับ
เนี่ยแต่ตะไคร้อ่ะคนอื่นเขาบอกทำไมไม่ปลูกไอ้ <coughs> หญ้าอะไรนะที่เขาว่ากันทรุดหญ้า
หญ้า หญ้า ฟ หญ้าแฝก
ใช่เพราะว่าปลูกหญ้าแฝกมันไม่เกิดรายได้ไง
<chuckles> อ๋อ ครับปลูกอัน
อันนี้อันนี้ไม่
อัน อันนี้ เออ ใช่ครับไอเดีย
ตะไคร้มันได้ได้ทุกวัน
ครับ
ตะไคร้คนอื่นจะหัวเล็กของผมมันจะหัวใหญ่เขาก็บอกว่าเอาพันธุ์มาขายมาต้องปลูกตะไคร้ตะไคร้ขาวตามท้องตลาดเรา
อืม ครับ
เนี่ย ผมก็
อืม
ต้นกล้วยนี่ปลูกเดือนเมษา ตอนปลูกบอกว่า คนบ้าอะไรปลูกปลูกต้นกล้วยตอนเดือนเมษา ขุดหลุมปลูก
ส่วนมากบ้านเราเขาก็จะประมาณนี้ครับ ปลูก เขาเห็นผมปลูกเหมือนกันเขาหัวเราะ ทำไมปลูกต้นไม้ฤดูนี้ ทำไมปลูกหน้าแล้ง
ใช่
ผม ผมไม่ต้องเลือกฤดูหรอกครับ คือผมมองว่าปลูกหน้าไหนมันก็ถ้าเรารดน้ำดูแลมันเนาะ มันก็เจริญเติบโตได้เหมือนกันแหละผมว่านะ
ที่ไปดู
โอ้ครับ
นั่นวัวผม
ครับ
ผมจะปลูกต้น
ครับ
นี่เพิ่งทำ เดือน เดือน ธันวา
อื้อฮือ ได้โตะ ได้ ได้ปุ๋ยอันนี้อีกนะครับเนาะ
ได้ปุ๋ยนี้ไปใส่
อืม
เนี่ยอย่างพวกผักอ่ะต้นบางต้นพวกต้นปลา
ครับ
ใช้โยน
ครบวงจรเปล่าครับ
ไป ไป มันจะกิน แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยเน้นอาหารหรอกตัวต้น
อ๋อ ครับ
ปลานิลผมเน้นไอเนี้ยไอเนี้ย ลำ
ลดต้นทุนใช่ไหมครับ
ลำหยาบใช่ลำหยาบพวกนี้
อืม ครับ
พอมาให้วัวผมก็โยนให้มันกิน
ครับ
แต่มันกินมัน เน้นถ้าถ้าวัวว่าจะเนี่ยที่จะปลูกได้จะ ทำอาหารทำอาหารข้นนี่เอง ตั้งชื่อเขา มีเบลนว่าจะเลี้ยงไก่ไข่ด้วย
อืม ครับ
เนี่ย มันมีไซส์เล็กไซส์ มันมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์ กลาง
ครับ
กำลังมา ได้กินผักแล้วด้วย เนี่ยปลาดุกเยอะว่าจะเอาขึ้นเนี่ยผมเอาขึ้นไม่ได้
ปลาดุกมันไม่กินเหรอครับ?
ไม่กิน
อ้าว เหรอ
ไม่กิน พวกนี้มันสู้ปลานิลมันสู้ปลาอื่นถ้าเป็นปลาอื่นกิน
อ๋อ
ปลาปลานิลมันสู้ปลา พวกปลาไอ้พวกปลาดุกมันไม่ค่อยกินเนี่ยส่วนมากถ้ามันหายจะเป็นพวกงูกินปลามากกว่า
อ๋อ เหรอครับ
ครับพวกงูกินปลาพวกนกพวกเนี้ย
อืม
ที่ไม่เลี้ยงในกระชังอ่ะถ้าเลี้ยงในกระชังก็ได้แต่ลงทุนสูง
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเราเลี้ยงกระชังเราก็ต้องเฝ้ามันอีกเพราะว่านกมันเยอะ
ครับ
พวกนกมานั่งคอยจิกกินกินอะไรอย่างเงี้ย
ครบวงจรเลยเนาะ
นี่ปลูกนี่มีแปลงจะปลูกต้นมะพร้าวรอบเนี้ยที่ที่ที่ทำมาให้
ครับ
เนี่ยกับพื้นที่เนี่ยตอนแรกทำไม่ไม่ได้ขุดสระนี้ด้วยทำขุดแค่ตรงนั้น
ครับ
แต่ทีนี้ว่าอยากทำปศุสัตว์อันนี้ ทำ ทำไปเรื่อยๆ บางคน ทำ
อุดมสมบูรณ์เนาะ คือมันงามอะครับ ปลูกอะไรก็ดูงามไปหมดนะครับ ต้นกล้วย
ก็ พวกทำนี้พวกนี้มันไม่ได้ตังค์หรอกแต่มันไม่มีคำว่าที่ผิดไง
ครับ
มันยั่งยืนไงทำไปเรื่อย
ครับ
ๆมันไม่ต้องไป สนความคิดคนอื่นว่า
คือ อา ไม่ ไม่ ไม่เลยครับผม ผมเห็นเขา บางคนเห็น พ เขาเห็นผมทำเขาจะหัว เราะ เนาะ
นี่ผมก็รู้ว่าคนดูถูกเยอะ
ครับ
คนบางคนก็ยอมรับขนาดเพื่อนฝูงกันเองยังไม่ยอมรับ
ครับ
คือเขาคิดว่าเขาทำได้ดีกว่านี้แต่เขายังไม่ลงมือทำนะ
ครับ
แต่ไม่ได้ว่าโทษเขาไม่ได้หรอกความคิดคนเราไม่เหมือนกัน
อะฮะ
แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
คือเราก็ทำตามแนวคิดของเราเนาะ
ใช่เก็บเอาความคิดของ
ครับ
เขามาเป็นกำลังสู้และทำให้เขาดูว่า
ครับ ใช่ครับ
เราทำได้
ครับ
อย่างพวกโครงท่อนี่ไม่ได้ว่าลงทุนทีเดียวเลยนะ พอได้จากการขายผักขายอะไรผมก็ไปลงทุนซื้อมา
อ๋อ
ซื้อมา เนี่ยปุ๋ย ปุ๋ยก็ ผมไม่ได้ ส่วนมากจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย ผมซื้อปุ๋ยขี้ไก่อย่างเงี้ย
อืม ครับ
ขี้ไก่เงี้ย พวกไก่อย่างนี้มันจะพวกไนโตรเจนมันจะเยอะ
ครับ
เนี่ยมันเป็น หัวอาหารเขาที่เขากินมันก็มีพวกไนโตรเจนพวกพวก
อันนี้เขาขายยังไงครับ?
กระสอบละสิบบาท
สอบละ สิบ บาท
สี่สิบครับ
สี่สิบ อ๋อ
เนี่ยสามวัน แล้วต้นไม้เนี้ยงอกมากเลย อันนี้อันนี้อันนี้สลัดนี่กำลังขึ้นเลย
อืม
เนี่ยสามวันเนี่ยผักกวางตุ้ง
อ๋อ ครับ
อันนั้นก็ขึ้นช่ายอันนี้ก็แมงลัก ขึ้นช่าย ปกติ ทุกปีจะไม่มีใครปลูก เกิดนะเนี่ย ไอไอขึ้นช่ายเขาเรียกผักมึน
มัน มัน มันยังไงครับ ผักเมือง
มันปลูกยาก
อ๋อ มันปลูกยาก
ปลูกไม่เป็นเลยเหรอ
ครับ
จนมาเขาจะมาเอาเบี้ยของผมละไป
อ๋อ
เนี่ยผักบุ้งก็เขาอยากให้กู้ทุกวัน ไอ้บอกว่าพ่อเก็บ พอกู้หรือยังพอ พอมันยังต้นยังอันนี้อยู่
ครับ
เนี่ยขนาดทำแปลงใหม่ๆเขายังเขายังว่าผมเลยว่า ปลูกอะไรเขาบอกทำแปลงปลูกอะไรเขาก็ถามว่าปลูกต้นหอม ว่าปลูกต้นหอมทำไมทำแปลงสูงจัง
<chuckles>
พวกต้นหอมมันต้องยกแปลงสูงถ้าไม่ยกแปลงสูงมันก็จะรากมันพวกเนื้อไอ้หัวมันจะเน่าเนาะ
อ๋อ ครับ
คนไม่เข้าใจ พอทำก็ คนนั้นก็เปิดน้ำเปิดน้ำเข้า แล้วก็ไปนั่งทำอย่างอื่นแล้วก็เดินไปดูกองอื่นพอถึงเวลาแล้วก็จับ จับเวลาว่ากี่อย่างเงี้ยผมเปิดน้ำเสร็จผมก็ไปเอา เอาวัวเข้าคอก
อ๋อ ครับ
แต่ทำอย่างนี้มัน ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมันก็เหนื่อยอยู่แต่มันก็เรามันเป็นนายตัวเองเนาะอยากพักเราก็พักตอนไหน
มีความสุขนะผมว่า อย่างวัน ส เสาร์อาทิตย์นี้ผมจะไปอยู่ที่ทุ่งนา ขนาดของผมยังไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ มันก็ เออ เห็นไอ้นู่นไอ้นี่มันค่อย ๆ แตกใบ เฮ้ย ดูแล้วมีความสุขอะครับ
ผมก็ไม่ได้ไม่ได้มาทำทีเดียวปุ๊บเลยแต่ตัวนี้ลงมือทำเอง
อ๋อ ครับ
ทุกอย่างทำเองความคิดเอง
ครับ
แล้วก็เอาแปะ หวานเบี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาแปะทำแปลงแปะแปะรดน้ำแปะ
อืม
แต่ส่วนมากของสินค้าการเกษตร เมล็ดพันธุ์จะแพง
ครับ
แต่ เนี่ย
ผลผลิต
ผลผลิตเราถูก
จะถูก
ใช่
ครับ
อย่างว่าแล้วของเจ๊กนะ
ครับ <chuckles> เราเราเอาของเขามา
แต่ถามว่าเราได้ไหมดีกว่าเราอยู่บ้านเฉยๆเราไม่ได้อะไรนะ
เอ่ออา ใช่ครับ
รู้ไม่ได้เอามามาโยนปลาดุกให้ดู
อืม
เสียดาย
อ๋อ อันนี้จะคือ คือแยก อันนี้จะเป็นบ่อปลาดุกโดยตรงใช่ไหม?
ตอนนี้ตอนนี้ผมขุดก่อนไงผมเลี้ยงก่อนเลย
อ๋อ อ๋อครับ
แต่เลี้ยงแค่พวกเลี้ยงปลามันจะได้แค่ปีเดียว
อ๋อ ครับ
จะได้ปีเดียวนอกนั้นก็ปลาธรรมชาติมันจะเข้า
ครับ
แต่ปลาธรรมชาติก็เยอะอยู่
อืม
เราซื้อเราลงทุนแค่ครั้งเดียว
ครับ
ผมก็เอาตัวแม่มันไปปล่อยสระนู้นออกออกร้านไป
อืม
อย่าไปเน้นเป็น เป็นธุรกิจเกินไป
ครับ
ถ้าเน้นเป็นธุรกิจเกินไปเรา เราก็ต้องบอกว่าต้องไปหากู้มาแล้ว
อืม ครับ
นี่บางคนเขาก็ไม่ยอมรับเขาบอกว่า เขาทำได้แล้วผมผมมีตังค์แล้วผมเอาตังค์มาจากไหนเขาก็ทำให้แต่ แต่มัน ไอ ทฤษฎีผมมัน สิบคูณสามสิบเนาะ
สิบคูณสามสิบ
สิบอย่าง อย่างละได้อย่างละได้อย่างละสามสิบบาท
อ๋อ ครับ
นี่เนี่ยเก็บวันหนึ่งสามสิบบาทเก็บหอมสามสิบบาทโหระพาสามสิบบาทสิบอย่างมันก็ได้สามร้อย
อืม ครับ
ก็อยู่ได้
อืม ครับ
เนี่ยโหระพา เนี่ยเห็นไหม แมงเจาะ นอนเจาะ
ครับ
นี่ตอนกลางคืนนอนเต็ม ผมไม่ได้ทำอะไรยางยางขยันหน่อยผมก็เอา
อืม
เหล้าขาวผสมยาเส้นยาอะไรมาฉีดบ้างแต่ส่วนมากผม หลักๆเลยผมจะไป อย่างเงี้ยผมจะเอาน้ำสำไล
ครับ โอ้โฮเป็นศูนย์
ผสมน้ำเปล่าแล้วฉีด
เป็นศูนย์เรียนรู้ได้แบบเยี่ยมเลยครับเนาะอืม
ก็พัฒนาชุมชนมาวันนั้นพวก พวกไอ้สาวพัฒนาชุมชนแล้วเข้ามา
อำเภอศีขอเปล่าครับ
ครับอำเภอ
อ๋อ พวกน้องไอ้นั่นน่ะน้อง
ใช่ พอเข้ามาเขาบอกทำไมไม่ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ผมบอกผมขี้เกียจพูด
อ๋อครับ น้องผู้หญิงอะพัฒนาชุมชนอำเภอ
เขามาให้ให้มาทำโคกหนองนา
ครับ
ก็มาหาพวกสมาชิกทำผมบอกไม่เอาหรอกพี่จะเอาไปทำไมพี่ได้ทำได้เยอะแล้ว
อ๋อ อืมถ อา ในตึมเขาก็ เขาทำโคกหนองนา เขามี ปลัดเขาก็บอก เอ่อ "พี่วัดเนี่ยเขาทำโคกหนองนาพี่วัดต้องลงไปนะ"
เออ
อะไรอย่างเงี้ย ไปดู อ ไปอะไร อย่างเงี้ย
นี่ยังไม่ทำสาวไอ้เนี่ย ไอ้โหระพาตัดปุ๊บแล้วมันจะแทงหน่อขึ้นมา
อ๋อ เหรอครับ
ส่วนมากผมจะเป็นเนี่ย ไม่ได้โฆษณาให้เขาหรอก ส่วนมากผมไม่ได้ฉีดพวกยา ยาเร่งใบเร่งอะไรผมจะฉีดอันเนี้ย
อืม อ๋อ
ผมชอบกินไอ้
อ๋อ
คาราบาวแดงช่วงเช้า
อ๋อ ครับ
พอกินเหลือผมจะเอาไว้สักครึ่งขวด แล้วผมก็ผสมน้ำเปล่าแล้วผมก็ฉีด
อืม
ใส่ป๊อกกี้ฉีดฉีด แล้วไม่กล้าฉีดให้คนเห็นหรอกเขาเดี๋ยวเขาคิดว่าเราฉีดยาฆ่าแมลง
มันช่วยในด้านไหนครับ ที่ที่
มันเร่งให้ใบใบใบเขียว
ที่ ใบเขียวอ๋อ
ใบเขียวสดแล้วก็กรอบ
อ๋อ ครับ จะได้เอาไปทำ
แต่
บ้าง
ถ้าเป็นถ้าเป็นไออะไรนะถ้าเป็นถ้าเป็นเอ็มร้อยห้าสิบมันจะเหลือง
อ๋อ
แต่ถ้าคาราบาวมันจะ
อ๋อคาราบาว
ไม่ต้องผสมนม
อ๋อ ครับ
ผม
ผส ผสมอะไรไหม ผสมใส่
น้ำเปล่าใส่ป๊อกกี้ฉีดธรรมดา
อ๋อ ครับ
เนี่ยอย่างเหลืองๆเนี่ย ฉีดเนี่ยอย่างเนี่ยใบเนี่ย ใบใบใบเล็กเนาะ
ครับ
ตื่นเช้ามาเราก็เอามาฉีดใบมัน พอมันถูกแดดใบมันจะเขียวแล้วจะ ใบมันจะใหญ่
อ๋อ ครับผม
พวกโหระพาพวกแมงลักพวกกะเพรานี่
ครับ
มากเนี่ยอย่าง เนี่ย
อืม
ไอ้มะนาวแป้น
ครับ
ก็ปลูก ปลูกให้ครบวงจรไง
ครับ ถ้ามีคนเขาดูคลิปผมแล้ว เขาอยากมาชมอยู่ ม ได้ไหมครับอืม
ได้ครับได้ผมอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนอยู่
อยู่ อ๋อ อยู่อัน
อยู่ในสวน
อันนี้พิกัดหมู่ไหนนะ?
หมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่ง
หมู่ หนึ่ง
คาราเมล
บ้านคาละแมะเนาะ ครับผม โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยังไงฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ